คิดยังไงหาก avatr 12 จะทำรุ่นเปิดประทุนออกมา ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า จากค่าย Avatar ซึ่งเป็นหนึ่งในความร่วมมือของฉางอาน CATL และหัวเว่ย โดยก่อนหน้านี้นะครับ ทางเราก็เพิ่งแชร์ภาพนี้ไปนะครับ ผ่าน Facebook และ Community ของช่องช่วง April Fool Day แต่ก็เพิ่งมาเห็นนะครับ ภาพ render เพิ่มเติมจากทางฉางอาน โดยเป็นภาพของ avatr 12 นะครับ แบบ 4 ประตูที่เปิดประทุนได้ หรือเปิดหลังคานะครับ ก็ต้องเรียกได้ว่าหากดูเพียงดีไซน์แล้วนะครับ บอกได้เลยว่าหล่อสุดๆ แต่ส่วนตัวก็แอบสงสัยนะครับว่าถ้าหากมี 4 ประตูแบบนี้นะครับ จะมีเสาอะไรที่มายึดประตูหลังนะครับ เนื่องจากปกติแล้วเนี่ยตัวรถยนต์จะมีเสา V นะครับสำหรับยึดประตูหลังเอาไว้ และส่วนใหญ่นะครับรถยนต์เปิดประทุนหรือแบบ convertible นะครับจะมีเพียง 2 ประตูนะครับแต่ว่าประตูจะยาวหน่อยทำให้ avatr 12 นะครับมีการออกแบบรถยนต์เปิดประทุนที่แปลกตากว่ารถยนต์เปิดประทุนทั่วไป แต่จากภาพนะครับก็ยังไม่เห็นว่าหลังคาของ Avatar รุ่นนี้นะครับถ้าสร้างออกมาจริงๆเนี่ยจะเป็นหลังคาแข็งหรือว่าหลังคาแบบ soft top ซึ่งต่อให้ภาพเหล่านี้นะครับเป็นภาพจากวัน April Fool Day นะครับแต่ว่า fanboy ของ avatr 12 ในจีน ก็ยังอยากให้มี avatr 12 เวอร์ชันเปิดประทุนออกมาจริงๆ ไม่อยากให้เป็นเพียงภาพที่มีการ generate จาก AI สำหรับรถยนต์เปิดประทุนนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่เป็นที่นิยมในจีนนะครับ โดยรุ่นแรกที่ลองทำออกมาจะเป็น byd S8 ลักษณะนะครับก็จะคล้ายๆกับตัว Mercedes-Benz CLK หรือว่า W209 นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะคล้ายๆกับ Renault Megane โดย byd S8 นะครับขายได้เพียง 103 คันเท่านั้น และรุ่นต่อมานะครับก็เป็นกระแสเป็นอย่างมากนะครับ รวมถึงมีการเปิดตัวแล้วในประเทศไทย นั่นก็คือ MG Cyberster และสำหรับ avatr 12 นะครับ ก็เป็นรถยนต์รุ่นที่ 2 ในแบรนด์ Avatar ต่อจาก avatr 11 นะครับ ที่เป็นรถยนต์ SUV ซึ่ง avatr 11 นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีการโชว์ตัวในประเทศไทยในงาน motor show แล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีสิทธิ์จะเปิดตัวในประเทศไทยเร็วๆนี้ด้วย ส่วน avatr 12 นะครับ ก็มีการจำหน่ายและส่งมอบในเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ แล้วก็มียอดขายแซงหน้า avatr 11 และปัจจุบันนะครับ ก็ได้มีการปรับราคาแล้วก็พัฒนาเป็นรุ่นปี 2024 เพื่อนๆเห็นภาพ render ของ avatr 12 ในวัน April Fool Day นะครับ แล้วอยากให้มีการผลิตขึ้นมาจริงหรือเปล่า หรือมีความคิดเห็นว่ายังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้ สุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้